สาวๆต้อง happy อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า Mission of Love ของเราในวันนี้ ยังคงอยู่ที่โรงเรียน ผู้ชายล้วนๆนั่นเองครับผม ชื่อดังด้วยโรงเรียนนี้นะฮะ อยู่แถวย่านพระนครครับ
นั่นก็คือโรงเรียนสวนกุหลาบค่ะ
เอกลักษณ์ของเด็กสวนอย่างแรกครับ คือรักเพื่อนครับ ถือพี่ครับเคารพครูครับ
กตัญญูพ่อแม่ครับ มีความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันครับ
มาติดตามชมกันนะคะ ว่าจะสนุกสนานและก็เรียกคะแนนรักจากคุณผู้ชมได้มากแค่ไหน งั้นเดี๋ยวตามโน้ตกับพี่ภูมิไปปฏิบัติการรักกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆครับ
สวัสดีค่ะ ขอทำความรู้จักกับทั้งสองทีมของเรากันเลยค่ะ
นี่ครับทีมแรกนะฮะฝั่งพี่ภูมิทีมนี้เชื่อเลยครับ เขาพยายามบ่งบอกได้ครับพี่โน้ตฮะ
ผมเหนื่อยมาเยอะ มาที่อีกทีมหนึ่งกันบ้างค่ะ
ฝั่งนี้บ้างดีกว่านะครับ
ลุกขึ้นเลย ทีมนี้ชื่ออะไรคะ
หนุ่มๆเราสมัยนี้เนี่ยชอบสาวสเปคไหนระหว่าง
สวยโก๊ะกับผู้หญิงที่สวยเนี๊ยบค่ะ
สวยเนี๊ยบเนี่ยเป็นยังไง
สวยเนี๊ยบหรอก็คงเป็นผู้หญิงที่ perfect จัดการอะไรได้ดีทุกอย่าง
เรียบร้อย และสวยโก๊ะเนี่ยครับพี่โน้ต
สวยโก๊ะก็ออกแนวอะไรอะนางเอกเกาหลีสมัยนี้เนาะใช่ไหมคะที่จะค่อนข้างแบบ
ซุ่มซ่าม
ซุ่มซ่ามเปิ่นๆแต่ว่าทำอะไรแล้วก็พระเอกก็หัวเราะตามอะไรเงี้ย
มีความน่ารักลองเลือกกันดูว่าชอบแบบไหนนะครับตอนนี้ขอตัวแทน2ทีมขึ้นมาจับแผ่นป้ายดีกว่า
นี่คัดมาแล้วนะสองหนุ่มหล่อตัวแทน
เลือกกันแบบสลับข้างสลับขั้วซะงั้น แต่ไม่มีขัดแย้งนะครับ ผลออกมาเป็นทีม ผมเหนื่อยมาเยอะ ได้สวยโก๊ะ ส่วนสวยเนี๊ยบ ตกเป็นของทีมต่อไป ใครจะมีทีเด็ดอะไรบ้าง มาดูตอนระดมสมองกันเลย
โก้เหรอครับ
หัวข้อสวยเนี๊ยบรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่หนักใจครับ เพราะว่าสวยเนี๊ยบนี่ เป็นสวยในความคิดของผู้ชายทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้ให้เขาระดมความคิดกันต่อแล้วเดี๋ยวไปเจอกันด้านหน้าเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ brainstorm กันอยู่นะครับ กับทีมผมเหนื่อยมาเยอะ อยู่หัวหน้าทีมเหนื่อยจากอะไรมา
นั่งคิดนั่งคิดนี่แหละครับ
นะครับ ชอบผู้หญิงเนียบๆหรือชอบแบบโก๊ะ
โกโก้ครับ
ทำไมครับ
ซุ่มซ่ามดีไม่มีอะไรทำเดินไปหาเรื่องก็ยังได้อยู่ดีเดินไปสะดุด
สนุกสนานไม่เครียดเลยนะ
ถ้าพร้อมแล้วก็
ผมเหนื่อยมาเยอะ เย้ ก่อนอื่นนะฮะเราต้องทำความรู้จักกับ
ค่ะ
Love Guru ของเราก่อน
ใช่แล้วค่ะ ผู้ที่จะมาให้ข้อคิดเห็นดีๆนะคะ คุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ
บอกมาเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอสวัสดีครับ
คุณหมอ
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันทุกสัปดาห์เลยนะครับคุณหมอครับ
ค่ะ
นะครับครับ
ทุกวันที่เทรนด์เป็นยังไงครับคุณหมอ
มันก็แล้วแต่
ครับ
ชอบคนละอย่างนะครับผมว่าเราลองดูน้องๆเขาว่าเป็นไงนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ขอเสียงปรบมือนะครับผมเหนื่อยมาเยอะ
เชิญเลยค่ะ เป็นด้วย
สาวโก๊ะมีดียังไงจากที่เรียนเศรษฐศาสตร์มาเลยนะครับ เป็นการกระจายรายได้ครับ ถ้าอยู่ดีๆ เราเป็นสาวเนี้ยบทุกอย่างเรียบร้อย มันก็จะไม่กระจายรายได้อะไร แต่ถ้าเราสาวโก๊ะอยู่ดีๆเดินไปตู้บหัวแตก เย็บ3 เข็ม กระจายรายได้ให้หมอ ทุกคนมีงานทำ โลกก็ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองครับ
สวยโก๊ะเนี่ยจะแบบบ้าๆบอๆครับ สนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่แล้วไม่เครียดครับ มีสีสันในชีวิตครับ
เมียมีการแสดงละครตัวอย่างของสาวโก๊ะ กับสาวเนียบนะครับแล้วขอเชิญพรีเซนเตอร์พิเศษด้วยครับ1คนครับ คนซ้ายคนซ้ายเธอดูดีมีชาติตระกูล เป็นสาวเนียบแต่กำเนิดคนขวาเธอเกิดมากลางท้องทุ่งน้องแต่กำเนิด เดินเข้าไปในห้างด้วยกันทั้ง3คน เดินเข้าไปเดินเข้าไป
แค่เข้าประตูก็แข้งขาอ่อนซะแล้วทำให้สาวเนียบอิจฉาและคอยบงการ คนกลางก็เลยไม่ค่อยสนใจ สุดท้ายผู้ชายก็ไม่เลือกสาวเนียบ
เราไปกับคนที่มีความเฮฮาครื้นเคงเมาเมามึนๆยังไงก็ดีกว่าเราไปกับคนที่นั่งเหมือนแม่เราตลอดครับขอบคุณครับ
สาวเนี้ยบจะสู้ได้ไหมโน้ตมันไม่น่ารำคาญเหรอ
สู้ได้อยู่แล้วจริงไหม
เอามาขอเสียงปรบมือด้วยนะครับสำหรับทีมสาวเนี๊ยบครับ
สาวเนี๊ยบอย่างเดียวครับคำว่าซิงเกิล ปลอดภัย สาวโก๊ะซุ่มซ่ามโดนผู้ชายแตะอังมาไม่รู้กี่ร้อยคน ผมฟันธงเลยฮะ เดินเดินไปล้มอุ้ยช่วยหนูที ผมเล่นให้ดูเลย อ่ะ นึกภาพออกงานแต่งงานครับพาสาวเนี้ยบไปออกงานแต่งงานเพื่อนเราสาวเนี้ยบเดินครับเราเบ่ง รอ ผู้หญิงน่ารัก แล้วพอเทียบกับตอนเราเดินกับสาวโก๊ะครับเดินเดินอยู่อุ้ยขอโทษแก้วไวน์ตก 73,000 ล้าน เราเอาเงินที่ไหนจ่ายครับกระจายรายได้เราไม่มี กระจายรายได้เราไม่มีเงินให้เขากระจายรายได้อย่างนี้นี่ชัดๆ กู้ IMF ยังไม่พอเลย กระจายรายได้ยังพอว่าถ้าล้มไปแล้วตายนี่เครียด
สาวเนี้ยบเนี่ยจะมีความรับผิดชอบสูงก็คือแบบมีอะไรก็เก็บกวาดง่ายๆเรียบร้อยถ้าเป็นสาวโก๊ะอาจจะแบบดูเละเทะเละเทะมันดูแบบไม่ค่อยดีอะครับ
สาวเนี้ย ถ้าเป็นคน รอบคอบเป็นคนรับผิดชอบอะไรพวกนี้ไม่จำเป็นต้องเครียดครับเป็นสิ่งที่สอนให้รู้ว่าทางบ้านปลูกฝังมาดี เราอยากจะมีลูกกับคนที่ทางบ้านปลูกฝังมาดีและเขาสามารถปลูกฝัง ความสิ่งดีๆให้ลูกเราต่อไหม
เอาล่ะตอนนี้เข้าไปลุยกับน้องๆข้างล่างดีกว่านะฮะดูซิว่าคิดกันยังไงบ้างนะฮะ สาวเนี๊ยบหรือว่าสาวโก๊ะนะฮะ
ชอบสาวแบบไหนเนียบ
หรือโก๊ะโก๊ะ
เอาโก๊ะดีกว่าครับ
ทำไมครับ
เพราะว่ามันดู alert ดีให้เราน่าสนใจกับเขา
ใช่ไหม
ครับผม
เลือกสาวเนี๊ยบครับ
ครับ
เพราะเป็นคนเป็นระเบียบดีก็ช่วยงานในบ้านได้น่าจะช่วยงานในบ้านได้
เอาเหรอโก๊ะหนึ่งเนี๊ยบหนึ่งเราชอบสาวแบบไหนครับ
เนี๊ยบครับ
อ้าว เนี๊ยบกินไปสองแล้ว
ทำไมล่ะคะ
ต้องถามด้วยว่าทำไมครับ
ตรงกับบุคลิกผมดีครับ
เวลาเราคบสาวโก๊ะเนี่ยนะครับชีวิตมันมีชีวา มันมีชีวิตชีวาและไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต ชีวิตมันตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลามีความรู้สึกไหมครับ นะครับทำให้เรานี่ตื่นตัวตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราจะคงความเป็นหนุ่มอยู่เสมอนึกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราคบกับสาวเนียบชีวิตเราจะโดนเธอควบคุมครับทุกอย่างจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะจ๊ะทุกอย่างนี่คาดหวังได้ว่าจะต้องเป็นแบบนั้นนึกไหมครับทุกอย่างจะอยู่ในกรอบตีเป๊ะเลยที่จริงแล้วมันดีคนละอย่าง นะครับถ้าเกิดเราเป็นหนุ่มๆประเภทที่เนียบอยู่แล้วนึกไหมฮะไปเจอเนียบอีกคนเกิดเนียบสองอันมันไม่ตรงกันนะครับคราวนี้กรอบสองอันหลุดเลยนะแต่ถ้าเกิดเราเป็นพวก พวกอะไรนะครับบ้าๆบอๆนะครับเรามีคนมาช่วยปรับรูปแบบบ้างมันก็รู้สึกดีขึ้นจริงไหมครับ
ครับ
นะแต่ถ้าเกิดเราเป็นคน ระเบียบเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับเราก็ไปดูแลสาวประเภทนั้นเราอาจจะมีชีวิตชีวาขึ้นมั่งน้องว่าจริงไหม ในชีวิตเราเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องมีหลายอย่างเราก็เติมเต็มไอ้สิ่งที่เราขาดไปนะครับแล้วเราก็มองส่วนใหญ่โลกให้เป็นอย่างนั้นน่ะถ้าเกิดคุณเป็นหนุ่มเนียบนะมักจะมีสาวโก๊ะมาติดแล้วคุณก็มีความภูมิใจโอ้โหเราได้ take care นะอะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดคุณเป็นประเภทเล่ไปเล่มามันก็จะมีสาวที่เนียบมาดูแลเพราะเหมือนดูแลลูกกันนึกออกไหม นะยังไงก็ตามไม่ว่าโก๊ะหรือเนียบถ้าเขาเป็นคู่คุณนะคุณได้เจอแน่แล้วคุณสลัดยังไงก็ไม่หลุดเพราะเขาบอกว่า whatever belong to you will stay with you นะ what never belong to you will go away นะครับนั่นคือข้อเท็จจริง
หาคนที่มี balance ที่พอดีด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเติมเราให้เต็มอะไรที่เราขาดเขาเติมเราได้ในสิ่งที่ดีเนี่ยอยู่กันได้ยาวรักกันได้นานครับ
ใช่แล้วค่ะขอให้ทุกๆคู่มีความสุขกับความรักนะคะวันนี้ค่ะชูรักชูรสช่วงปฏิบัติการรักของเราต้องขอขอบคุณค่ะบริษัทอาหารยอดคุณนะคะที่ได้นำสีสันความอร่อยมาเพิ่มให้กับน้องๆนะคะและก็ขอบคุณน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยค่ะ
ช่วงหน้าลุยกันต่อกับรายการชูรักชูรสครับ
สักครู่เดียวค่ะ
หัวใจให้รู้ ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร